อันนี้คือต้นนี้กี่ปีครับครูคมครับตัวนี้
ต้นนี้เข้าปีที่3แล้วครับ
เขาจะให้ผลผลิตดีที่สุดในช่วงกี่ปี
นี่ครับ 3 ปีขึ้นไปครับ
ครับ
ถ้าบำรุงดีๆก็ 40-50 โลได้ต่อต้นครับ ก็มันใช่ครับ6-8
ต่อต้น
ลูกก็โลหนึ่งแล้วครับ
ครับ
ใช่ครับ
แล้วเราขายในกิโลเท่าไหร่ครับตัวนี้
ช่วงนี้จะอยู่ที่100-150ครับแล้วแต่เกรด
100 ถึง 150ได้กี่ลูก
ใช่ครับ ประมาณ8 ลูกโล
8 ลูกโลพอดีพอดีประมาณนี้พอดีคำเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับรอชิมดูอันนี้คือเป็น
หยกขาวครับ
หยกขาว หวานมาก
ใช่ครับ
เดี๋ยวถามข้อมูลในเรื่องของการปลูกพุทราเนาะ
ครับ
นะครับ เราปลูกพุทราเนี่ยเราต้องทำเสาถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับปีหนึ่งหลังที่เราเก็บผลผลิตเสร็จก็คือ
ครับ
ประมาณต้นมีนาเราจะเสร็จแล้วก็ตัดกิ่งข้างบนก่อน
ครับ
ตัดกิ่งข้างบนให้มันโล่งเลยแล้วก็ตัด เลยข้อต่อระหว่างพุทราป่ากับพันธุ์ดีขึ้นมามันจะทุกพุทราทุกต้นมันจะมีรอยต่อ
ครับ ครับ
เพราะว่าเขาใช้ตอพื้นบ้านที่อยู่ตามไร่ตามนาเนี่ยมาทำเป็นตอพุทราป่า ตัดเลยขึ้นมาทั้งสองนึง
ศอกหนึ่งก็คือประมาณนี้
ใช่ครับเนี่ยปีที่แล้วผมตัดตรงนี้เห็นไหม
เพื่อเขาจะแตกตามมาใหม่
ใช่เขาแตกมาแล้วเราก็เหลือไว้1-2กิ่ง
1 ถึง 2 กิ่ง
แล้วแต่ความกว้างความถี่ที่เราปลูกบางคนปลูก4x4ก็ไม่ต้องไว้เยอะไว้กิ่งเดียวพอ
ครับ ครับ
ของผมเนี่ย4x6ผมก็ไว้ได้ 2-3 กิ่งได้
ครับสวัสดีครับอยู่กับผมบ่าวพงษ์เพื่อนเกษตรครับวันนี้ผมพาทุกท่านมาอยู่ที่สวนลุงล้านอำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์ครับอยู่กับครูคมโกมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่
นี่พามาชมครับพุทราไต้หวันนะครับปกติเราเคยเห็นแต่พุทรานมสดพุทราอื่นๆเนาะแต่นี่คือเป็นพุทราไต้หวันนะครับครูคมปลูกพุทราตัวนี้มากี่ปีแล้วครับตัวนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ ปีนี้เข้าปีที่4แล้วครับผม
ปีที่ 4ครับมีอะไร
ก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์ครับ ก็จะมีพันธุ์ หิมะขาว หยกขาวน้ำผึ้งราชาหิมะ แดงอินเดีย
ครับ
แล้วก็พุทราเกาหลังเบอร์1ไว้ผสมเกสร
ครับเดี๋ยวเท้าความนิดนึง
ครับผม
ได้ไอเดียมาจากไหนถึงมาปลูกพุทราครับ
ก็เคยไปชิมที่ฮ่องกงแล้วมันอร่อยมันไม่เหมือนพุทราที่เราเคยกินในท้องตลาดที่ไทย
ครับ ครับ
พอกินเสร็จแล้วก็แสวงหาว่ามันคืออะไรก็ค้นข้อมูลปรากฏว่าอ๋อมันเป็นพุทราที่ไต้หวันส่งมาขายที่ฮ่องกงแล้วก็เลยศึกษาแล้วก็ หาพันธุ์มาปลูกทดลองปรากฏว่าพอปลูกได้ก็เลยขยายเพิ่ม
ต้นกำเนิดของเขาคือ
ของไต้หวัน
ของไต้หวัน
ใช่ครับ
นะครับไม่ใช่ของจีนของญี่ปุ่นใช่ไหมเดี๋ยวรอชิมดูอันนี้คือเป็น
ไม่ใช่ครับ หยกขาวครับ
หยกขาว หวานมาก
ใช่ครับ
ปลูกตัวนี้กี่ต้นกี่ไร่ครับตัวนี้
ตรงนี้ประมาณ300กว่าต้นครับ
เก็บผลผลิตไปกี่รอบแล้วครับตัวนี้
ปีนี้ก็กำลังเริ่มเก็บ แต่ปีที่แล้วเนี่ยขายก็หน้าสวนนี่เสิงสางคอนบุรีแถว ประคำนี่จะมาแถวนี้หมดเลย
ได้กี่ตัน
มันไม่รู้ว่าได้กี่ตันไม่เคยชั่งแต่ว่าก็ได้เนี่ยได้ตังมาสร้างโรงเรือนนะครับ
ได้กี่ล้าน
อันนี้โรงเรือนได้ประมาณ300,000กว่า
300,000 กว่า
แล้วก็ดาวน์รถอีกแสนกว่า
โอ้โหแสดงว่าทำเงินได้แบบง่ายๆเดี๋ยวพามาชมอันนี้คือต้นนี้กี่ปีครับครูคมครับตัวนี้
ต้นนี้เข้าปีที่3แล้วครับ
เขาจะให้ผลผลิตดีที่สุดในช่วงกี่ปี
นี่ครับ 3 ปีขึ้นไปครับ
ครับ
ถ้าบำรุงดีๆก็ 40-50 โลได้ต่อต้นครับ ก็มันใช่ครับ6
ต่อต้น
ถึง 8ลูกก็โลหนึ่งแล้วครับ
ครับ
ใช่ครับ
แล้วเราขายในกิโลเท่าไหร่ครับตัวนี้
ช่วงนี้จะอยู่ที่100 ถึง 150ครับแล้วแต่เกรด
100 ถึง 150ได้กี่ลูก
ใช่ครับ ประมาณ8ลูกโล
8 ลูกโลพอดีพอดีประมาณนี้พอดีคำเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับการดูแลรักษาการปลูกพุทรานี่มันมีความยุ่งยากมีความยากไหมครับ
อยู่ที่เราเอาใจใส่ไม่ว่าจะปลูกอะไรก็ยากหมดทุเรียนทุอะไรเราต้องดูแลเราต้องมีองค์ความรู้ก็คือเราต้องไปศึกษาจากคนที่เขาเคยปลูกแล้วก็หาข้อมูลแล้วก็มาลองทำด้วยประสบการณ์ของเราก็คือหลักๆมันพุทรามันเป็นพืชเขตร้อนนะมันก็จะเหมือนฝรั่งมันจะมีโรคแอนแทรคโนส
ครับ ครับ
โรคราแป้ง เพลี้ยไฟลายแดง
ครับ
พวกนกมาจิกอะไรเงี้ยเราต้องมีองค์ความรู้แล้วก็ ใช้ ยาให้ถูกกับโรคครับผม
ครับก็คือ เราปลูกตัวนี้คือ แบบว่าสามารถทำเป็นแฟนซีได้นะครับต่อต้นเนาะนะครับเดี๋ยวพามาดูต้นนี้นะครับ
ได้ครับ
ต้นนี้คือเห็นว่ามี แดงอินเดียนะครับปลูกพร้อมกับแดงอินเดียด้วย
ใช่ครับ เห็นแดงอินเดียก็ปลูกครับ
นะครับ นี่นะครับหูดกมากนะครับ
ดกครับ
แดงอินเดียนี่เป็นของที่ไหน
แดงอินเดียน่าจะเป็นตามชื่อเขาครับของอินเดีย ลักษณะเด่นก็คือ เวลาโดนอากาศหนาวเขาจะผิวแดงแบบนี้นะครับ
ครับ
ผิวแดงด้านที่โดนแดดแล้วก็ต้องอากาศหนาวด้วยถึงจะแดงนะครับ
ครับ
พอเริ่มหนาวนี่จะแดงนะครับ
เดี๋ยวลองชิมดูนะ
อันนี้
ส่วนนี้เราก็มี2ต้น
ใช่ครับอันนั้นเกาหลังเบอร์หนึ่ง
อ๋อปลูกควบคู่ไปด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมอยู่ในต้นเดียวกัน
เดี๋ยวเขามาดูตรงนี้เกาหลางเบอร์หนึ่ง
เดี๋ยวหยิบมาจัดมาให้ลูกนะครับ
อันนี้คือเกาหลางเบอร์หนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ นี่ครับ
อ๋อปลูก เกาหลางเบอร์หนึ่งนี่มันเป็นพุทรามาจากไหน
ผสมเกสรของไต้หวัน
ผสมเกสร โหลูกใหญ่เหมือนกันนะครับ
นี่ครับลูกใหญ่เหมือนกันครับ
ครับผม
เราผสมเกสรให้รอบๆนี้
เดี๋ยวไปถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ
ครับ
สำหรับ ใครที่สนใจที่อยากปลูกพุทราเนาะ เดี๋ยวมาต้นนี้
ไปต้นนี้ ถือกล้องตามมาเลยตากล้อง
ครับ แล้วก็ตามมาเลยนะครับ เดี๋ยวถามข้อมูลในเรื่องของการปลูกพุทราเนาะ
ครับ
นะครับ เราปลูกพุทราเนี่ย เราต้องทำเสาถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับปีหนึ่งหลังที่เราเก็บผลผลิตเสร็จก็คือ
ครับ
ประมาณต้นมีนาเราจะเสร็จแล้วก็ตัดกิ่งข้างบนก่อน
ครับ
ตัดกิ่งข้างบนให้มันโล่งเลยแล้วก็ตัด เลยข้อต่อระหว่างพุทราป่ากับพันธุ์ดีขึ้นมามันจะทุกพุทราทุกต้นมันจะมีรอยต่อ
ครับ ครับ
เพราะว่าเขาใช้ตอพื้นบ้านที่อยู่ตามไร่ตามนาเนี่ยมาทำเป็นตอพุทราป่า ตัดเลยขึ้นมาทั้งสองนึง
ศอกหนึ่งก็คือประมาณนี้
ใช่ครับเนี่ยปีที่แล้วผมตัดตรงนี้เห็นไหม
เพื่อเขาจะแตกตามมาใหม่
ใช่เขาแตกมาแล้วเราก็เหลือไว้1 ถึง 2กิ่ง
1 ถึง 2 กิ่ง
แล้วแต่ความกว้างความถี่ที่เราปลูกบางคนปลูก4
ครับ
คูณ 4ก็ไม่ต้องไว้เยอะไว้กิ่งเดียวพอ
ครับ
ของผมเนี่ย4 คูณ 6ผมก็ไว้ได้2-3กิ่งได้
ครับเราตัดปุ๊บแล้วก็ เขาจะเริ่มออกดอกในช่วงไหนครับครู
มันจะเริ่มตั้งแต่เดือน7เดือน8
เดือน7เดือน8
เดือน7เดือน8เดือน9นี่ก็เริ่มเอาลูกไว้แล้ว
ครับ
มันก็จะมาแก่ช่วงหน้าหนาวพอดี
ในช่วงเราตัดปุ๊บพอเขาเริ่มโตเนี่ยเราต้องดูแลรักษาเขายังไงบ้างครับ
ก็พอตัดเสร็จก็บางคนก็ใช้ปูนเคี้ยวหมากทา
ครับ
ไม่ให้มันเกิดเชื้อราบางคนก็ใช้สีน้ำทาไม้ทาตรงรอยแผล
อืม ครับ
แล้วก็ดูแลเรื่องหนอนกินใบ
อืม
เพี้ยแป้งอะไรพวกนี้ครับ
ครับ
สะสมอาหารมาเรื่อยๆแล้วก็ติดดอก
ครับผมเดี๋ยวพูดถึงการตลาดนะครับการตลาด <coughs> คิดว่าพุทราไต้หวันนี่มันยังไปอีกไกลไหมครับครู
ไปได้อีกไกลครับยืนยันเลยเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยผมทดลองปลูกแค่2ไร่ครึ่ง
ครับ ครับ
ด้านนี้จะเป็นพวกอะโวคาโดพวกน้อยหนาฝรั่งอะไรมะม่วงไต้หวัน
อืม อืม
ปรากฏว่าพอระยะเวลาผ่านไปเนี่ย ผมปลูกหรือปลูกพุทราหมดเลยเพราะว่าผมเห็นอนาคตว่ามันไปได้เพราะว่าหนึ่งมันอร่อย
ครับ ครับ
ความอร่อยของเขาเนี่ย
อืม
มันหวานแล้วก็มันกรอบเหมือนเนื้อสาลี่นะครับเพื่อนๆมันกรอบเหมือนเนื้อสาลี่คือใครได้ชิมเนี่ยก็ติดใจ
ครับ อืม
แล้วก็จะบอกต่อมันก็คือตลาดบอกไปในตัวคือมันการันตีคุณภาพมันการันตี
ครับ ครับ
ตอนแรกคนอาจจะไม่รู้จักเราอาจจะปลูกแล้วก็เอาไปแจกอนามัยแจกครูแจกหมออย่างเงี้ยครับ
อืม
เดี๋ยวพอปี2เขาเริ่มรู้จักเขาก็จะเป็นลูกค้าประจำเรา
ครับก็เกิดว่าท้องตลาดยังไม่เต็มสามารถไปต่อไกลๆเนาะ นะครับ
ไม่เต็มง่ายหรอกครับ
ไม่เต็มง่ายเนาะ
เพราะมันผมว่ามันหนึ่งมันลูกใหญ่คนยังรู้จักน้อย
ครับ
สองมันอร่อย
อืม
สำคัญนี่คือมันอร่อยคนกินแล้วชอบ
มัน ครับ
คนแก่ก็กินได้เด็กก็กินได้
อืม
คนแก่ก็เคี้ยวได้ง่ายเลย
ครับผม
โดยพื้นฐานเนี่ยพุทราไต้หวันเขาจะหวานอยู่ที่ 10-15 บิกโดยพื้นฐาน
อืม
อยู่ที่เราบำรุงให้ปุ๋ยดูแลครับ
ครับผมใครที่สนใจอ๋อครูคม
ครับ
สามารถมาชมที่สวนตรงไหนได้บ้างครับ
ก็ให้เพื่อนๆ search ใน Google Map ว่าสวนลุงล้านพุทราหิมะขาวใน Google Map นะครับมันจะขึ้นมาเลยขึ้นแผนที่มาเพื่อนๆก็ตามแผนที่มาเลยมาถึงบิ๊กซีหนองกี
ครับ
แล้วก็ค่อยเลี้ยวเข้าซอยมาจับ GPS สวนลุงล้านเนี่ยมันมาประมาณ10กิโลมันจะมาถึงสวนแต่ว่าโทรนัดล่วงหน้าก่อนสักวันหนึ่งนะครับ
ครับ ครับผม
มาชมได้ตั้งแต่เดือนเนี่ยครับกลางธันวาไปจนถึงต้นมีนา
อืม
มีเก็บลูกให้ชิมได้
มาเก็บผลผลิตมาชมมาดูมาศึกษาเพื่อต่อยอดเนาะ
ใช่ ใช่ครับยินดีให้ความรู้ยินดีแนะนำครับ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครูคมครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผม
ครับขอบคุณบ่าวพงที่มาเยี่ยมครับผม